วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคีย์บอร์ด body แน่นๆ ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง Akko ห้าศูนย์เจ็ดห้า Barebone ครับ ก่อนเราจะเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่เพื่อนผมไปซื้อมาในงาน Commart แล้วก็เอามาให้ผมรีวิว ตอนแรกผมก็งงๆว่า เอ๊ะ ไอเจ้า Akko เนี่ยมันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ ห้าศูนย์เจ็ดห้า มันไม่ได้มีแต่แบบ ห้าศูนย์เจ็ดห้า S กับ B เหรอ ด้วยความสงสัยผมก็เลยแกะกล่องออกมาดู ตอนแรกผมแกะกล่องออกมาดู มันก็ ผมก็มองว่ามันก็เป็นแค่คีย์บอร์ดพลาสติก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาตัวหนึ่ง จนผมดูไปรอบๆเนี่ย ก็รู้ว่า อ้าว ตัวเนี้ยน็อตแทบไม่มีเลย เกือบจะเป็น screwless เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ที่สำคัญของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย คือเจ้าตัวเนี้ยแถมยางมาให้เยอะมาก โดยไม่ต้อง mod อะไรเพิ่มแล้ว คือเขาแถมมาให้แบบแน่นๆเลย เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีเจ้าตัวคีย์บอร์ด Akko ห้าศูนย์เจ็ดห้า แบบ Barebone นะครับ ที่จะแถม strap มาให้ด้วย knob สีทอง หนึ่งตัว keycap นักกษัตริย์จากแคมเปญโลกาชาปองในงาน Commart นะครับ ของโลกาไทยแลนด์ สุดท้ายนะครับ เอาจริงๆ มันจะเป็นสาย ยู เอส บี Type A to Type C สีขาวนะครับ แต่เพื่อนผมลืมเอามาให้ ผมก็เลยซื้อสาย cable coil ใหม่จากร้าน Big Penguin มานะครับ เป็น cable coil สีแดงกับสีดำ ฟังก์ชันการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้ก็ทำได้เพียงแค่เสียบสาย ยู เอส บี Type A to Type C เข้าคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ และหลังคีย์บอร์ดนะครับ จะมีโหมดให้เปลี่ยนอยู่ สาม แบบ คือโหมดแบบ ยู เอส บี โหมด Windows และโหมด Mac โอ เอส ครับ ส่วนบนตัวคีย์บอร์ดก็จะมีรู ยู เอส บี Type C อยู่นะครับ เป็นเพราะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมเลยสงสัยว่า แล้วไอ้ ห้าศูนย์เจ็ดห้า แบบ S แบบ B และแบบ Barebone เนี่ย มันต่างกันยังไง นั่นสิ มันต่างกันยังไง อ่า เดี๋ยวผมไปหาคำตอบแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ได้ได้แล้ว ได้แล้ว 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 ผมรู้แล้ว คือเจ้าตัว ห้าศูนย์เจ็ดห้า แบบ Barebone กับแบบ S นะครับ แทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ต่างกันแค่แบบ Barebone ก็จะเป็นแบบ Barebone แต่แบบ S จะเป็นแบบ Pre-built นะครับ แต่ที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยคือแบบ B แบบ B จะเชื่อมต่อได้ทั้งแบบบลูทูธและแบบ wireless นอกจากนี้แล้วเจ้าตัว ห้าศูนย์เจ็ดห้า บี เนี่ยเขายังเปลี่ยนวัสดุภายในด้วย โดยการเพิ่มเพจอลูมิเนียมเข้าไป เปลี่ยนจากซิลิโคนระหว่างเพจกับ พี ซี บี ให้กลายเป็น Poron foam นะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ย คือ body ของมัน body ของมันแทบจะไม่มีน็อตเลยสักชิ้น เกือบจะเป็น screwless เลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่ไม่มีน็อตของมันเนี่ย แล้วการออกแบบที่เนียนเกินไปเนี่ย มันทำให้ในการแกะเนี่ยมันจะลำบากนิดนึง เราต้องใช้อะไรแงะออก และบางทีมันอาจจะทำให้ตัว body เนี่ยมีรอย แต่พอแกะออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า ว้าวมากเลยนะครับ กับของแถมที่เขาให้มาเขาแถมทั้ง พี อี sheet แถมทั้งซิลิโคนข้างในตัว พี ซี บี กับเพจแล้วก็แถมซิลิโคนที่ bottom case ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังจะแถม gasket ซิลิโคนมาให้ด้วย ผมว่าในราคานี้มันไม่น่าแถมกันมั้ง และดูเหมือนว่าเพจที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นเพจปลอมมั้ง เพราะว่าการยืดหยุ่นของมันเนี่ยมันยืดหยุ่นได้เยอะมากๆ ผมแบบผมงอจนมันจะหักอยู่แล้วมันก็ไม่หักสักที ผมรู้สึกช็อกมากเลยนะกับคีย์บอร์ดตัวนี้มันรู้สึกว่ามันมันคุ้มเกินราคาไปนิดนึง มันมันมันคุ้มเกินไปจริงๆแหละ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาประกอบเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ด้วยเซตของ Akko ทั้งหมดเลยนะครับ โดยใช้ Switch Akko Lavender Purple นะครับ แล้วก็จะใช้ Keycap เอ เอส เอ Profile พี บี ที Double Shot นะครับ เป็นเซต Dracula Castle นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ Keycap แค่นี้ทำไมมันต้องแถมเยอะอะไรขนาดนี้ และฟังก์ชันไฟเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากๆ เท่าที่นับจำนวนทั้งหมดนะครับ มีประมาณ ยี่สิบ เอฟเฟกต์และแต่ละเอฟเฟกต์ก็ไม่เหมือนกันเลย และสามารถปรับสีได้แต่ละสีเหมือนในคีย์บอร์ดหลาย ๆ ตัวนะครับ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้นะครับ คือไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างนะครับ แต่ผมเสียดายอยู่นิดนึง มันปรับได้นิดหน่อยเอง มันปรับได้แค่ความเร็ว ปรับรูปแบบ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนสีหรือลูกเล่นได้เยอะขนาดนั้นในตัวด้านข้างนะครับ ผมเลยแอบรู้สึกเสียดายไปนิดนึงกับเจ้าตัวนี้ ลูกเล่นไฟก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กด สี่ ปุ่มด้านขวาของคีย์บอร์ดนะครับ มีปุ่ม Home ปุ่ม Page Up Page Down แล้วก็ปุ่ม End นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแสงไฟด้านข้างคีย์บอร์ดนะครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชัน Control หรือไม่ก็ฟังก์ชัน Space Bar นะครับ และเราก็สามารถเปิดปิดไฟด้วยนะครับ ด้วยการกดฟังก์ชันและปุ่ม L นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับ เจ้าตัว Akko ห้าศูนย์เจ็ดห้า เนี่ย แทบจะไม่มีขายแล้วนะครับตอนนี้ แต่ราคาโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพัน ไม่เกิน สามพัน นะครับ ส่วน Keycap ก็เช่นเดียวกันครับ ว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้ว range ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ ส่วน Switch เนี่ยก็ยังหาซื้อได้เรื่อยๆนะครับ แต่ต้องซื้อ สอง กล่อง เพราะเขาจะให้กล่องละ สี่สิบห้า ตัวเท่านั้น ตกกล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Cable Coil นะครับ ตอนนี้กำลังมีลดอยู่ที่ร้าน Big Penguin นะครับ จากเดิมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ รีบไปซื้อกันนะครับ ก่อนที่มันจะหมดโปรนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ คือ Dead Mat Dead Mat อันนี้เป็นของฝีมือคนไทยนะครับ เป็นแบรนด์ Jack Boy นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่เพจ Facebook หรือว่าใน ไลน์ แอดก็ได้เลยนะครับ ลิงก์การสั่งซื้อทั้งหมดจะอยู่ใต้คลิปนี้กันหมดเลยนะครับ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขเกษมสำราญและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขอให้สุขกายสบายใจปลอดภัยไร้โรคภัยตลอดปี สองห้าหกหก สาธุ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ เอาจริงๆผมอยากขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แม้ว่ามันจะเล็กน้อยแต่มันมีความหมายสำหรับผมมากๆเลย ผมขอให้ทุกคนยังติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ และปีใหม่เนี้ยผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ได้กลับไปหาครอบครัว ขอให้ได้ทำสิ่งที่อยากทำซื้อของที่อยากซื้อ ได้ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนยังคงรักษาสุขภาพที่แข็งแรงเอาไว้กันด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน อย่าลืมเก็บตังค์ไปซื้อคีย์บอร์ดด้วยนะ